และตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ร้านเสบียงเลนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันต่อค่ะ เราก็ต้องหาอะไรเติมพลังกันก่อนนะคะ และร้านนี้ค่ะเขามีความขึ้นชื่อเรื่องของอาหารพื้นเมืองของชาวภาคใต้ด้วยนะคะ ขอบอกว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ
และสิ่งแรกที่สร้างความประทับใจเมื่อก้าวเท้าเข้ามาที่ร้านเสบียงเล ก็คือบรรยากาศของร้านที่อยู่ติดทะเล ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดครับ คุณสามารถมองเห็นวิวทะเลได้มากถึง 180 องศา เพราะว่าร้านนะครับจะปลูกแบบโล่งๆโปร่งๆให้คุณได้สัมผัสกับความเย็นของลมทะเลที่พัดเข้ามา และได้ยินเสียงคลื่นที่ซัดเข้ามากระทบฝั่ง เรียกได้ว่าถ้าคุณมาทานอาหารร้านนี้นะครับ โอ้โห รับรองว่าคุณจะฟินสุดๆเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอถามเลยค่ะร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ร้านนี้เป็นปีที่8แล้วครับ
แล้วอย่างวัตถุดิบที่ใช้ล่ะคะ เลือกจากที่ไหนยังไงอะคะ
ส่วนมากผมจะเน้นจากในสมุยเองเลยฮะจากประมงพื้นบ้านครับเพราะเราเป็นคนท้องถิ่นเรารู้จักกันอยู่แล้วนะ
ค่ะ
รู้ว่าเจ้าไหนเนี่ยเขาเป็นประมงมืออาชีพนะเพราะว่าถ้าไม่สดลูกค้ามาทานแล้วเสียความรู้สึกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะไม่คุ้มกับชื่อเสียงนะครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยว Pam ขอชิมเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้ยำเสบียงเลครับ อันนี้เป็นสูตรของร้านคือจริงๆแล้วเป็นยำซีฟู้ด
อ๋อ ค่ะ
แต่ สไตล์ของร้านนะฮะ
อืม
ก็มีที่นี่ที่เดียว
รสชาติจัดจ้านมากค่ะสมกับเป็นอาหารใต้มาก <chuckles> อันนี้คืออะไรอะคะปลาหมึก
เขาเรียกว่าไวน์ผัดสับปะรดครับอันนี้แกงส้มปลากระบอกยอดมะพร้าวอันนี้คือ
ยังไงอะ อันนี้คืออะไรเอ่ยหอย
เขาเรียกแกงคั่วเห็ดหลุบครับแต่เป็นสัตว์ทะเลนะดอกไม้ทะเลครับ
อ๋อเหรอคะ
ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นตั้งแต่บรรพบุรุษนะฮะ
อันนี้คือของแบบชาวใต้
ดั้งเดิมเลยครับดั้งเดิมไม่ใช่ชาวใต้ฮะเฉพาะสมุยนี่แหละ
เป็น อ๋อเฉพาะสมุยเหรอคะ
ครับผมแต่ช่วงหลังที่อื่นก็เริ่มจะแพร่หลายแล้ว
อืมอร่อยค่ะอร่อย
ตอนนี้คนนิยมมากครับ
อืม
อันนี้น้ำพริกไข่ปูครับก็คล้ายๆน้ำพริกกุ้งสดนะเพียงแต่ว่าเรามาใส่ไข่ปูอันนี้จานสุดท้ายนะจะเป็นจานเด็ดของสมุยเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ปูม้าผัดกะทิ
พอบอกว่าผัดกะทิ
ใช่
ก็จะไม่เผ็ดแน่นอน <chuckles> สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้พี่อำนาจช่วยฝากร้านนี้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ใช่ ร้านเสบียงเลที่สมุยนะอยู่ใกล้กับหินตาหินยายนะครับ
ค่ะ
ห่างจากหินตาหินยายมาทางด้านตลาดหัวถนนประมาณ100 เมตรนะครับ
ค่ะ
อยู่ซ้ายมือติดทะเลติดถนนใหญ่ติดทะเลนะครับถ้ามาถึงสมุยเชิญได้เลยครับ
อืม ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อำนาจมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
สถานที่ต่อไปที่ Pam จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะนั่นก็คือย่านที่เก่าแก่ที่สุดของเกาะสมุยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยแต่จะกลับมาชมกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เชฟพลอยรอเราอยู่แล้วในช่วง Studio Kitchen by CP ค่ะ